สวัสดีครับ น้าๆ ทีมงานตกปลาทุกคนครับ อยู่กับบ่าวหลวงคือเก่าคือหลัง บ่าวหลวงพาออกหมายวันหยุดครับ อยู่กับหมายเก่าหมายเดิมครับ หมายนั่งนิ่ง หรือฉายาว่าบ่อนั่งนิ่งครับ อยู่กับบ่าวหลวงพาออกหมาย ออกหมายวันหยุดเหมือนเดิม อยู่กับ EP 6 ครับ มื้อนี้มีน้ามาออกมาตกหมายนำครับ มาตกหมายอยู่บ่อนั่งนิ่งมื้อนี้ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงแล้วครับ ลงเบ็ด เดี๋ยวกำลังแล้วครับ ก็สวัสดีน้าๆ ทีมงานตกปลาทุกคนครับ ที่มีใจรักการตกปลา บ่าวหลวงก็พาออกหมายวันหยุดเหมือนเดิม วันอาทิตย์ที่ 16 แม่นบ่ แม่น อาทิตย์ที่ 16 ครับ อยู่กับ EP 6 อาทิตย์มื้อหั้นบ่ได้ออกหมายครับ อากาศบ่เป็นใจ เลยอาทิตย์นี้ครับ ออกหมายครับ ก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวหลวงนำแหน่เด้อครับเด้อ บ่าวหลวงกันทรารมย์ หรือเฟซบุ๊กบ่าวหลวงกันทรารมย์เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้กันครับ อยู่กับบ่าวหลวงคือเก่าคือหลัง หมายนั่งนิ่ง มาลุ้นกันครับ ว่าบ่าวหลวงสิหมานหรือบ่หมาน EP นี้ อยู่กับ EP 6 บ่าวหลวงกันทรารมย์ มาลุ้นนำกันครับ ตอนนี้ก็เวลา 8 โมงแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ยังเงียบอยู่ ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งนะครับ บ่ได้ถ่ายว่าหั่น โอ้ นอนจนท้องอยู่ในกระสัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้าที่เพิ่นมาตกปลาอยู่บ่อนั่งนิ่งกับบ่าวหลวง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ้ เบ็ดเพิ่น เบ็ดเพิ่น เป็นจั่งใดนะ หมานอยู่บ่ เข้าอยู่บ่ เข้าอยู่บ่ เงียบกริบ กระสังยังบ่ลงน้ำอยู่ ของเพิ่นมาสามหลังครับ สามหลัง น้าตั้ม สีตั้ม นางเงียบกริบ กระสัง กระสัง กระสังยังอยู่ทางฝั่งอยู่ บ่เข้าเลยบ่ เข้าอยู่บ่ เงียบ ลงสามหลังครับ ข้างกัน เงียบกริบ อยู่กับบ่าวหลวงคือเก่าครับ บ่าวหลวงก็เงียบคือกัน บรรยากาศในบ่อครับ มื้อนี้เงียบแฮง อุ้ย หมานบ่น้อมื้อนี้เนาะ พอได้ป่นบ่น้อ มาลุ้นกันครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว ไหนวะ เอาแล้วครับ อยู่บ่อยู่ อยู่ครับ อยู่ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกันครับว่าปลาหยัง ปลานิลครับ ปลานิล โอ้ ตะเพียน ตะเพียนครับ เสีย เสีย เออ หน้ามันว่าดึงขึ้นสวยครับ เร็ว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 
ปลาตัวใหญ่อะ บ่ได้ดอกเดียว นะ
เจ้
ทางไหน เออ ว่าไปหัน เออ ว่าจะไปเกี่ยวปลาขาวไงวะ แน่นอนเนี่ย อ๋อ ก็บอกว่าก็ลงมาหมดแล้ว กลับ แต่ว่ากลับแต่เมื่อคืนก็ลงมาหมดแล้ว
เอาไปกลับเอาบ่
เออ ไปกลับมาเลย บ่ได้นอนเลย แต่ว่าไปงาน เขาไปงานวันจันทร์ต่อ
วันจันทร์เขากะดึก
เออ
ตะเพียนใหญ่ครับ
บ่ งานมันกะ
ปลาตะเพียนใหญ่
จะตาเท่ากันเหรอ
รวมกัน เดี๋ยวปลาตะเพียนใหญ่ครับ
เขาไงเลย
ปลาตะเพียนใหญ่ ได้เอิ้นน้ามันมาดึงให้ครับ เหมือนกัน เอิ้นน้ามันมา เอิ้นน้าเพิ่นมาดึงขึ้นให้ครับ เหมือนกัน เกือบใส่โลครับ
หลาย
หลังจากปลาตะเพียนเข้าวังหัน ก็เงียบครับ ตอนนี้เหลือเวลา 5 โมง ได้เวลาเฮาเปลี่ยนเหยื่ออีกแล้ว ไปครับ ได้เวลาเปลี่ยนเหยื่อแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนเหยื่ออีกแล้ว บ่ทำงานเลย ก็ตั้งไว้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ก็สิเปลี่ยนเหยื่อเทื่อหนึ่งครับ กินบ่กินซ่างมัน เฮาเปลี่ยนอย่างเดียว ถึงชั่วโมง ถึงเวลาเปลี่ยน มาลุ้นกันเบิ่ง เปลี่ยนเหยื่อรอบนี้ มันสิเข้าบ่ อ้าย เกือบแล่นเข้าทุ่น ถือว่าเงียบ เงียบแฮงมื้อนี้ บ่เข้าให้ลุ้นเลย เงียบ มาทุกเทื่อ มันยังเข้ามาตอดเหยื่ออยู่ สำหรับมามื้อนี้เงียบอีหลี หลังจากเฮาเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ มาลุ้นกันบาดนี้ ว่าปลาสิเข้าบ่ เปลี่ยนเหยื่อแล้วว่าหั่นครับ มาลุ้นกันครับ ครับ เอาแล้ว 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 อยู่บ่อยู่ โอ้ย เกี่ยวว่าหาหลักไม่รู้วะ เอ้ย พันกันมาอีกแล้ว ปลานิลน้อยครับ ปลานิลน้อย โอ้ย พันสายมาอีกแล้ว หนูอีกแล้วเนาะ ใส่ละ กูต้องไปตีไว้สองหลัง ปลานิลน้อยครับตัวนี้ พันสายขึ้นมาสองหลัง โอ้ย นี่ตีใหม่เด้บัด ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เบิ่งผลงานมื้อนี้ ตะเพียนไซโลตัวหนึ่งครับ บ่หมานปานใดครับมื้อนี้ สี่ห้าตัว พอได้ป่นครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ